มาเด้อ มาเด้อพี่น้องนี่ ได้ตำบักหุ่งนี่ครับ ตำกุ้งสดนี่ครับ รอบดึกนี่ ประมาณ 4 ทุ่ม 10 กว่านาทีมั้ง นี่ครับ มีฮอดหน่อไม้ ครับผม คือ ว้าย แม่งขี้แตกขี้แตนแล้วทีนี้ กินตำบักหุ่งยามดึกดื่นล่ะ เพิ่งเลิกงานพอดี คิดอยากตำบักหุ่ง ไปเห็นเอื้อยๆ อ้ายๆ เพิ่นลงคลิปแล้วกินแต่ตำบักหุ่ง โอ้ย อยากกินตำบักหุ่งพอดี ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ให้เด้อครับผม เบิ่งเอื้อยๆ อ้ายๆ โอ้ย กินตำบักหุ่งหยังมันเป็นตาแซ่บแท้วะ จัดคือเพิ่นก่อนน้าวะ นี่ล่ะ มีหมูกรอบด้วยครับ แต่ขี้คร้านทอด มันดึกแล้วครับ ไว้ทอดกินกับตำบักหุ่งพอดี โอ้ย ไปมาขี้คร้านเฮ็ด กรอบดีปานหยังครับ เดียวคือเก่า กินกับหน่อไม้เข้ากันปานหยังเลย ครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่คำใหญ่ไปเลย ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม